กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ สมาคมนักเรียนทุน พสวท ภูมิใจเสนอ SciFind ฉลาดคิด วิทย์มีคำตอบ
อืมขึ้นแล้ว อุ้ยสวยมาก
อ้าวทิพย์เชียร์อะไรครับเนี่ยโห
อืมอาจารย์คะระหว่างที่รออาจารย์อยู่หนูก็เลยนั่งดูคลิปบั้งไฟพญานาคอาจารย์ดูสิคะขึ้นเยอะมากสวยมากเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ สงสัยต้องอยากไปเห็นของจริงแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
มากค่ะอาจารย์เพราะหนูว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าค้นหาสุดๆเลยค่ะ
อืมแต่ถ้าเกิดผมบอกว่ามันไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ย ทิพย์จะเชื่อผมไหม
อืมเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ ว่าแต่ว่าจริงๆที่มาวันนี้อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องนี้อยู่พอดีเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวนี้เราจะอธิบายกันให้ละเอียดเลยนะครับเรื่องนี้
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่านะคะ
โอเค ได้ครับผม
ตกลงบั้งไฟพญานาคคืออะไรอะคะอาจารย์เจต
คือถ้าเราดูตามวิกิพีเดียเนี่ยนะครับเขาบอกบั้งไฟพญานาคเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะที่มันบอกว่าเกิดเฉพาะในวันออกพรรษาเท่านั้นมีแถวๆตามลุ่มน้ำโขงนะครับเป็นเหมือนลูกไฟประหลาดที่ผุดขึ้นมาจากกลางลำน้ำเลยนะครับลูกไฟที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นลูกสีแดงๆอมชมพูบ้างขึ้นไปแล้วมันไม่มีทั้งควันไม่มีทั้งเสียงไม่มีทั้งลักษณะใดๆที่เหมือนกับพลุเลยแล้วมันสุดท้ายพอ้ขึ้นไปเนี่ยมันก็หายวับไปในอากาศเลยครับก็ถ้าเราพูดถึงปรากฏการณ์ธรรมชาตินะก็เป็นทฤษฎีของนายแพทย์มนัสกนกศิลป์นะครับคุณหมอเคยบอกว่าจริงๆอาจจะมีการสะสมของแก๊สธรรมชาติใต้ท้องน้ำเป็นแก๊สมีเทนผสมกับแก๊สไนโตรเจนนะครับอาจจะมีการสะสมอยู่ค่อนข้างมากมีแบคทีเรียมาช่วยในการทำให้เกิดแก๊สมากๆและถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งมีโอกาสอันเหมาะสมเนี่ยอาจจะมีแก๊สพุ่งขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ โอ ค่ะ อืม ค่ะ โอ
พอขึ้นขึ้น้มาเนี่ยด้วยความร้อนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการสันดาปกับออกซิเจนบนอากาศแล้วกลายเป็นลูกไฟลอยหายวับไปในอากาศได้เลยครับ
โอ้ค่ะอาจารย์
คือพอคุณหมอมนัสให้ทฤษฎีดังกล่าวเนี่ยก็มีคนโต้แย้งเยอะเลยท้องน้ำของน้ำโขงเนี่ยดินน่าเป็นดินดานนะครับน่าเป็นดินเหนียวมันไม่น่าจะมีการสะสมของแก๊สธรรมชาติใต้ท้องน้ำได้นะครับเพราะว่าแก๊สเนี่ยมันจะต้องมีภาชนะห่อหุ้มมันถึงจะติดไฟอย่างนั้นได้อย่างเช่นเราทำการทดลองเรื่องเกี่ยวกับมีเทนนะครับ
อื ม ค่ะ
ใส่เข้าไปในฟองสบู่เป็นลูกไฟที่เป็นระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันทำได้แต่ถ้าเป็นแก๊สธรรมดาไม่มีฟองสบู่อย่างที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่สามารถติดไฟเป็นลูกไฟได้
อืม โอ
นะครับ
้
ไปเก็บแก๊สมาจากใต้ท้องน้ำจากหนองบึงมาทำเนี่ยพอจุดไฟปุ๊บมันก็ต้องติดไฟดับวุบไปเลยครับ
ค่ะ
มันก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของมนุษย์ทำซะมากกว่าครับ
แล้วการกระทำของมนุษย์แบบไหนที่ทำให้เกิดลูกไฟแบบบั้งไฟพญานาคอะคะอาจารย์
คือถ้าคำอธิบายเรื่องการกระทำของมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าดีที่สุดก็จะมีในรายการทีวีชื่อรายการถอดรหัสในรายการเนี่ยเขามีการไปสัมภาษณ์ผู้นำชาวบ้านนะครับที่เป็นฝั่งลาวฝั่งนู้นนะครับว่าเอ๊ะกระสุนเรื่องเรื่องของที่เป็นบั้งไฟพญานาคนี่คืออะไรแล้วเขาบอกว่าจริงๆเป็นกระสุนส่องแสงนะครับที่เขายิงกันประจำทุกปีตอนช่วงออกพรรษานะครับบอกว่ายิงกันมาช้านานแล้วตั้งแต่รุ่นปู่ย่าเลยนะครับในรายการก็จะมีการตามพวกกลุ่มชายหนุ่มในหมู่บ้านเนี่ยไปที่ริมน้ำแล้วเขาก็ยิงกระสุนส่องแสงเนี่ยด้วยปืนอาก้าขึ้นไปบนฟ้า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
สักครู่เนี่ยก็มีเสียงคนไทยจากฝั่งตรงข้ามเฮกลับมา ก็เลยยืนยันว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของคนทำขึ้นมาครับ
โอ้ เนี่ยเป็นที่มาที่ไปใช่ไหมคะแต่ว่ากระสุนส่องแสงคืออะไรอะคะอาจารย์
ครับ อ่าคล้ายๆเหมือนในในรูปใน PowerPoint ที่ผมเตรียมมาให้เนี่ยนะครับกระสุนส่องแสงเนี่ยมันก็เหมือนกับกระสุนธรรมดานี่แหละนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าที่หัวกระสุนเนี่ยครับเขาเขาจะมีการเจาะรูเอาไว้ใส่สารเคมีเอาไว้เช่นพวกแมกนีเซียมฟอสฟอรัสกระสุนพวกนี้เวลายิงไปในฟ้าเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
สารเคมีจะทำปฏิกิริยากับอากาศกลายเป็นลูกไฟสว่างขึ้นมาได้พอยิงออกไปปิ้วเนี่ยก็เป็นแสงสว่างออกไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเขายิงขึ้นฟ้าไปตรงๆเนี่ยก็เหมือนกับเป็นลูกไฟลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้พอนึกถึงกระสุนเนี่ย ปกติถ้าคนยิงปืนไปมันก็จะไปเร็วมาก
อ่า
แล้วอยู่ดีๆมันจะค่อยๆลอยมาเป็นลูกไฟให้เราเห็นได้ยังไงอะคะ
เนี่ยเป็นคำถามที่คนถามกันเยอะครับจริงๆผมบอกว่ามันขึ้นอยู่กับระยะทางและทิศทางของกระสุนด้วยนะครับถ้ามาห่างจากเรามากขึ้นไปบนฟ้าตรงๆกลายเป็นว่าจากกระสุนเร็วๆเนี่ยกลับกลายเป็นช้าได้ครับผม
มันก็เลยดูเป็นช้า อาจารย์เจตคะแบบนี้มีหลักฐานยืนยันไหมคะว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เขากระทำขึ้นแบบว่ายิงมาจากฝั่งลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็มีหลักฐานที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะ
ค่ะ
คุณสมภพขำสวัสดิ์นะครับจากห้องว่ากอเว็บไซต์พันทิปเนี่ยนะครับเขาได้ลองทำการถ่ายภาพง่ายๆเลยนะครับที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวบั้งไฟพญานาคหรือลูกไฟเนี่ยมันขึ้นมาจากน้ำจริงหรือเปล่านะครับวิธีการที่ว่าคือว่าไปตั้งกล้องอยู่ริมน้ำที่ฝั่งโขงเนี่ยในคืนวันออกพรรษาเลยนะครับเสร็จแล้วก็ใช้วิธีการถ่ายรูปแบบเปิดหน้ากล้องนานๆนะครับอาจจะไม่คุ้นเคยแต่เหมือนกับที่เราเคยเล่นกันว่าเอาแบบปากกาไฟฉายอะไรเงี้ยครับมาเขียนไปตัวหนังสือแล้วก็เปิดมันก็กลายเป็นรูปหัวใจเป็นรูปตัวหนังสือได้
อืม อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
วิธีการแบบนี้เอามาใช้ในการถ่ายภาพบั้งไฟพญานาคจะดูว่าลูกไฟเนี่ยพอมันขึ้นจากตรงไหนมันเนี่ยพอถ่ายปุ๊บมันจะกลายเป็นเส้นมาเลยแต่ที่เคยเป็นลูกๆเนี่ยจะกลายเป็นเส้นยาวขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ เป็นเส้นขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ที่น่าสนใจมากแล้วก็น่าแปลกใจมากคือว่าเขาไปถ่ายกันมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกลูกที่ถ่ายได้เนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นจากกลางน้ำอย่างที่เชื่อกันเลยครับ
อ๋อ เหรอคะ
หลายคนบอกว่าเห็นกับตาว่าขึ้นจากกลางน้ำเนี่ยแต่ว่าลูกไฟที่ว่าเนี่ยที่เป็นเส้นๆเนี่ยขึ้นจากฝั่งตรงข้ามคือฝั่งลาวหมดเลยครับ
โอ้ อาจารย์เจตคะ อย่างนี้มีคนเคยไปพิสูจน์ที่ฝั่งลาวเลยไหมคะเนี้ย
ก็มีคนถามเหมือนกันว่าถ้าถ่ายจากฝั่งนู้นมาจะเห็นอะไรไหมจะขึ้นจากฝั่งไทยหรือเปล่า
ค่ะ
สิ่งที่ได้ในทีมของคุณสมภพทำเนี่ยแล้วก็เห็นนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีลูกกระสุนเนี่ยครับอย่างที่ว่าเป็นแสงสว่างเนี่ยขึ้นมาจากพุ่มไม้จากป่าละเมาะฝั่งลาวเลยครับบางทีก็เป็นเส้นที่ข้ามไปจะข้ามหัวไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าจริงๆแล้วมันเกิดยังไงได้บ้างครับ
อาจารย์เจตคะ แล้วตอนที่เขาไปพิสูจน์กันที่ลาวนี่ไม่ได้ยินเสียงปืนกันเลยเหรอคะ
จริงๆทีมที่ข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยไม่ได้มีแค่กล้องถ่ายรูปนะครับมีกล้องวิดีโอด้วยเวลาถ่ายเนี่ยบันทึกภาพไปได้ชัดเลยว่ามีเสียงยิงปืนปั้งปั้งปั้งข้ามหัวไปเลยครับ
อืม โอ้
ชัดเจนมากทีนี้พอเสียงข้ามไปแล้วเนี่ยสักครู่หนึ่งพอแสงไปเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนเฮจากฝั่งไทยมาเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นเรื่องของปรากฏการณ์เรื่องเสียงกับแสงครับมันเดินทางเร็วไม่เท่ากันพอมีกระสุนยิงเข้าไปใช่ไหมครับแสงสว่างวาบออกไปเนี่ยระยะทางของแม่น้ำโขงประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยต้องใช้เวลาตั้งสามวินาทีนะฮะกว่าเสียงจะเดินทางตามไปฉะนั้นพอคนฝั่งไทยเห็นแสงขึ้นมาก็เฮกันลั่นหมดแล้วนะครับกว่าเสียงจะตามมาก็เบาๆบางทียิงมาจากหลังพุ่มไม้เสียงตามมาน้อยอีกนะครับเลยไม่ได้ยินเสียงเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเคลียร์ชัดทุกข้อสงสัยเลยต้องขอบืคุณอาจารย์เจตมากๆนะคะ
ครับ อ ม ยินดีครับยินดี
ที่วันนี้มาไขข้อสงสัยให้ทิพย์แล้วก็เพื่อนๆชาว SciFind ได้อย่างแจ่มแจ้งเลยค่ะ
ครับ
ว่าแต่ว่าปีหน้านะคะทิพย์กะว่าจะเอากล้องเนี่ยไปตั้งริมแม่น้ำโขงพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองเลยว่าบั้งไฟพญานาคเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
โหจริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะอาจารย์
แต่ว่าถ้าเกิดจะไปถ่ายอย่างนี้ต้องมีกล้องค่อนข้างคุณภาพดีนะทิปมีหรือยังเนี่ย
โอ้ยจริง ๆ ก็ว่าจะมาขออาจารย์วันนี้เลยอะค่ะ
อ่ะฮะ <laughs> โอ้งั้นเลยครับผมมาให้ความรู้นี่เทปยังจะเอากล้องฟรีกับผมอีกเหรอครับเนี่ย
แหม่ก็เผื่อกล้องที่ทิพย์เอาไปตั้งเนี่ยนะคะ จะได้ภาพดีๆ มาสนับสนุนสมมติฐานอาจารย์ไงคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายกันในปีหน้านะครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์
โอเคครับ